อันนี้ช่างฝ้ากับช่างสีน่าจะชอบเลยนะครับ เพราะมันคือเครื่องขัดผนังขัดฝ้าของ TES ราคา 3,490 บาทครับ ขัดได้ทั้งพื้นผนังและฝ้านะครับ ยืดได้ถึง2เมตร20นะครับ ตัวด้ามเป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงใช้งานได้ไม่เมื่อยมือนะครับ หัวขัดเขาก็จะหมุนได้เป็นอิสระในการขัดแบบนี้นะครับ เครื่องนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับด้วยกันนะครับ แล้วก็มีไฟ LED ช่วยส่องสว่างเวลาขัดได้ด้วยนะครับ ท่อตรงนี้ให้เพื่อนๆสวมไปที่หัวเครื่องเลยนะครับ ตัวฝุ่นก็จะถูกพามาตามท่อนะครับ
เสร็จแล้วตัวฝุ่นมันก็จะถูกส่งมาที่ท่อตรงนี้นะครับ ด้ามจับเนี่ยมันคือท่อส่งฝุ่นด้วยนะครับ ผมมันก็จะวิ่งไปนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยด้านหลัง แล้วก็จะมีด้ามต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เสียบไปที่ท้าย ก็จะยืดได้หดได้นะครับ เพิ่มความยาวของ ด้ามจับไปอีกนะครับ ผมก็สามารถทำงานในที่สูงได้ขัดเพดานได้สบาย กดปุ๊บโอเคนะครับ ทีนี้ก็แน่นแล้วด้านหลังตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกฝุ่นมันจะมาตรงนี้เขาก็จะมีถุงเก็บฝุ่นนี่เลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีสายสะพายให้นะครับ ท่อที่เขาให้มานี่นะครับ ผมก็ต่อไปที่ท้ายเครื่องแบบนี้นะครับปลายอีกฝั่งหนึ่งของท่อก็ต่อเข้ากับตัวถุงเก็บฝุ่นนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ช่างฝ้าช่างสีแจ่มเลย <laughs> หรือว่าถ้าใครมีเครื่องดูดฝุ่นของ TES นะครับ ก็สามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่นของ TES ได้เลยนะครับ ที่เขาแถมมาด้วยก็จะมีกระเป๋าผ้านะครับ ผมแล้วก็คู่มือการใช้งานแล้วก็แปรงถ่านนะครับ ผมแล้วก็อุปกรณ์สำหรับต่อพ่วงนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษทรายแถมมาด้วยนะครับ ผมแปะให้ตรงกับรูที่จะระบายฝุ่นไปนะครับ ผมนี่ โอเคผมเดี๋ยวเราไปลองใช้งานดูครับ
สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ 880 วัตต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,100 รอบต่อนาทีนะครับ สามารถปรับได้ 5 ระดับด้ามจับยืดได้ถึง2เมตร20นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ครบชุดและรับประกัน 1 ปี สำหรับช่างฝ้าช่างสีผมว่าเครื่องนี้ต้องมีติดตัวไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ และอีกอย่างนะครับ ดูสภาพตอนใช้กับไม่ใช้เครื่องนะครับ ผมแตกต่างกันมากนะครับผม <laughs>